สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Crypto Insight รายการที่จะพาไปเจาะลึกประเด็นร้อนที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามองกันอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับ Bitcoin ที่คนพูดถึงไม่มีวันหมด วันนี้เราหยิบข่าวจาก Crypto News มาพูดคุยกัน เขียนโดยอัสลันบัต นักวิเคราะห์คริปโตประจำเว็บ ซึ่งรายงานเกี่ยวกับมุมมองใหม่จากหนึ่งในมหาเศรษฐีนักลงทุนคริปโตที่หลายคนรู้จักกันดี แคมเมรอน วิงเคิลวอสหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Gemini นั่นเองครับ บทความชิ้นนี้เปิดประเด็นด้วยคำเตือนรุนแรงของแคมเมรอนที่ทวีตว่า นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้ซื้อบิตคอยน์ต่ำกว่า 90,000 ดอลลาร์ ฟังแล้วรู้สึกจี๊ดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพราะคำพูดระดับนี้ไม่ได้หลุดออกมาง่ายๆ จากใครก็ได้ โดยเฉพาะจากคนที่เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกวงการคริปโตแต่เริ่มเริ่ม ในช่วงที่ข่าวถูกเขียน ราคาบิตคอยน์อยู่แถวๆ 91,600 ดอลลาร์ ขยับขึ้นเล็กน้อย แต่ยังอยู่ในจุดที่หลายฝ่ายเรียกว่า โซนอ่อนไหวของตลาด อัสลันบัตระบุว่า โครงสร้างกราฟของบิตคอยน์ตอนนี้เปลี่ยนไปพอสมควร จากเดิมที่สร้างจุดต่ำที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เริ่มมีแรงขายกดลงอย่างต่อเนื่อง จนความมั่นใจของนักลงทุนเริ่มสั่นคลอน โซนสำคัญตอนนี้อยู่ที่ช่วง 83,800 ถึง 90,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็น demand zone ที่ราคาเคยเด้งกลับอย่างแข็งแรงในอดีต ถ้าราคายังยืนในโซนนี้ได้ เราอาจจะได้เห็นสัญญาณกลับตัวไม่ว่าจะเป็น แท่งเทียน bullish engulfing หรือ RSI ที่เริ่มเกิด divergence แต่ถ้าหลุดระดับ 83,800 ดอลลาร์ลงไป ภาพใหญ่จะแตกต่างทันทีครับ และจะกลายเป็นสัญญาณว่าตลาดกำลังเข้าสู่ช่วงทดสอบหนักจริง ๆ แนวรับแนวต้านที่ต้องดู แนวรับสำคัญคือ 90,000 83,800 74,600 แนวต้านหลักคือ 96,000 111,000 124,000 ถ้าราคาขึ้นทะลุ 96,000 ได้จริง จะเป็นจุดเริ่มต้นของโมเมนตัมบวกระลอกใหม่ที่หลายคนเฝ้ารอ ถ้ามองจากภาพรวมคำพูดของ Winklevoss อาจไม่ใช่แค่ทวิตธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณจิตวิทยาให้ตลาดแบบเต็มๆ ซึ่งอาจกระตุ้น FOMO ได้เหมือนกัน แต่ในฐานะนักลงทุนเราต้องระวังครับ เพราะคำว่าโอกาสสุดท้าย ถ้าตีผิดก็อาจกลายเป็นการรับมีดหล่นได้ง่ายมาก ถ้าคุณเป็นสายระยะยาว เชื่อในบิตคอยน์อยู่แล้ว การเข้าซื้อโซนนี้อาจไม่ผิด แต่สำหรับสายเทรดระยะสั้น อยากให้จับตาสัญญาณกลับตัวให้ชัดก่อน อย่ารีบเข้าตามกระแส เพราะตลาดตอนนี้เหวี่ยงเร็วมากครับ ช่วงราคาตรงนี้เป็นช่วงราคาที่เงียบ แต่แฝงไปด้วยความน่าสนใจ เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนระลอกใหญ่ของปี 2025 เลยก็ได้ ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เนื้อหาในรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลข่าวสาร และมุมมองส่วนตัวเท่านั้นมิได้มีเจตนาชี้นำหรือให้คำแนะนำในการลงทุนใด ๆ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ